เข้ามาสู้เด้วันนี้มาเงียบเลย เสียงมาวันเลย
เฮ้ย ห้องเลย
ห้องไปห้องมันเลย
ครับสวัสดีครับพี่น้องป้องไป วันนี้ทีมงานบ้านโอคุดาโคเคียว เรามาแข่งหน้าแรกคุณรู้สึกไงเกมแรกที่ผ่านไปเมื่อกี้นะครับผม
ไม่ครับมันมีแฮงพี่น้องขาอ่อน
คุณหน้าหมีคุณรู้สึกไงบ้างกับเกมที่ผ่านมาเมื่อกี้นะครับ
ผมรู้สึกว่าเละครับผม
เมื่อกี้ลงได้กี่นาทีครับ
ลงได้ 2 นาทีครับ
จะถามว่ากี่นาทีถามกี่วิดีกว่า
2 นาทีเขาแตกขาแตกแล้วครับ
ผลเป็นยังไงบ้างครับผลวันนี้
ฝนตกทั้งวันเลยครับ
ไม่ผลจากไหมครับกัปตันครับวันนี้กัปตันผลแรกจบไปแล้วครับ สำหรับ บ้านโอคุดะ
คนแรกก็สู้เต็มที่ สวัสดีครับผมพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องม่อนซัง ชาแนลนะครับผมกับการใช้ชีวิตในต่างแดนครับสำหรับมื้อนี้เฮามาอย่างไร
เข้ามาเตะบอลครับ
งานบอลพี่น้องเป็นคนไทยที่ในญี่ปุ่นนี่แหละครับพระเจ้าจัดขึ้นนะครับไอ้อยู่ใส่เกาะ
เจียสกะ
เชียสกะ อยู่ซื้อ ยูมิเอะจังหวัดไอจีครับ
จังหวัดไอจี โอ้บรรยากาศก็เลยพี่น้องบรรยากาศว่าเป็นใจครับ บรรยากาศว่าเป็นใจครับผมมื้อนี้
อากาศแท็กซี่ก็ต้องนอนในห้องกันแล้ว นั่งก็ไข่แล้วเนาะ
นี่ผาเตียนซื้อนี่อะไรเจีย
นี่เหรอ
นี่ละซื้อยี่นี่ละผาเตียน
ไปหาไปเบิ่งบรรยากาศทางในพี่น้อง
เมื่อกี้รถไฟเหลืองซื้อพี่น้อง
นี่พี่น้องเขาเจ้ากำลังคนกำลังมาหลายเลยหลายดินะหลายดิพี่น้อง ฝนตกครับผมเบิ่งบรรยากาศทางในครับ คนครับผม พี่น้อง
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ทีมไหนครับนี่ ทีมเต็งแต้มด้วยนี่
นี่พี่น้องสนามย่างดีเด้อ โอ้ฝนตก นี่ครับผม เดี๋ยวไปหาม่องอยู่ม่องสอกกันพี่น้อง เดี๋ยวพาไปเบิ้งครับผมว่าเป็นยังไงนะครับ
กับสวัสดีครับพี่น้องป้องไป วันนี้ทีมงานบ้านโอคุดาโคเคียวได้มากัน เรามาแข่งหน้าแรกคุณรู้สึกไงกับเกมแรกที่ผ่านไปเมื่อกี้นะครับผม
ไม่ครับมันมีแฮงพี่น้องขาอ่อน
ผลสกอร์ออกมาเป็นเท่าไหร่ครับ
4-0 ครับ
4-0 เราได้4ใช่ไหมครับแพ้ครับเราแพ้4-0ครับ โอเคครับผม
ต้องแหงนะ
คุณหน้าหมีคุณรู้สึกไงบ้างกับเกมที่ผ่านมาเมื่อกี้นะครับ
ผมรู้สึกว่าเละครับผม
เขาเละหรือเราเละครับ
เราเละ
หลบเขานะครับ เราเละ
เละนิดนึงครับผม
ถึง เสียไปกี่ลูกถึงขั้นว่าเละครับผม
ประมาณ4 ลูกครับผม
4 ลูกเรา
ยังไม่เละเท่าไหร่ครับต้อง8 ลูก
เฮ้ยเมื่อกี้ลงได้กี่นาทีครับ
ลงได้แป๊บหนึ่งครับ
ลงได้2 นาทีครับ
แบบหนึ่ง
จะถามว่ากี่นาทีถามกี่วิดีกว่า
2 นาทีเข่าแตกขาแตกแล้วครับ
สองนาที โอ้โหอันนี้ผลของการเหยียบขาตัวเองใช่ไหมครับ
บวกกันครับหนากูเนี่ย
ลงไปแน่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 
ลบด้วย
ครับผมขอโทษ อันนี้กองเชียร์ครับผมกองเชียร์จากไดเดโซ โอ้ยกองเชียร์มาแล้วครับ ตบมือให้กองเชียร์ครับกองเชียร์เรา
เรา
ครับกองเชียร์
ทีมงานตะวันแดงนู่นไปเป็นยังไงครับไปเที่ยวมาทีละสอง
ใคร มันกองเชียร์ครับ ผลเป็นยังไงบ้างครับผลวันนี้
ฝนตกทั้งวันเลยครับ
ไม่ผลจากไปตะวันแดงเมื่อคืนนี้ครับไม่ใช่ผลสกอร์บอลครับ
ตะวันแดง
ยิงไปกี่ลูกครับเมื่อคืนอยู่ตะวันแดง
ตะวันแดงไม่ได้ไปครับไปบ้านเชียง
อ๋อไปบ้านเชียง
อุ้ยตกใจหมดเลย
ไปครับกัปตันครับวันนี้กัปตันผลแรกจบไปแล้วครับ สำหรับ บ้านโอคุดะ
ผลแรกก็สู้เต็มที่ครับ
สู้เต็มที่แล้ว
เต็มที่แล้วครับแล้วก็รอลุ้นนัดต่อไปครับว่าจะยังไงต่อครับ
ครับเอาให้ชนะนะครับผมครับผม สวัสดีครับกองเชียร์ครับ
ครับสวัสดีครับ
ให้สาเหตุวันนี้ทีมซึ่ง เกมแรกแพ้เข้าไปแล้ว 4-0 นะครับ
ครับ
ผลเป็นยังไงบ้างครับพอใจในผลที่แพ้ไหมครับ
อ๋อ บอครับ
ไม่พอใจใช่ไหมครับทำไมครับผม
บอครับ
ได้ลงนิดเดียวเลยไม่พอใจ
บอแมนครับ
บอเมียน
เพราะว่าเจ้าของมาช้าครับ
อ๋อตัวเองมาช้าก็เลยทำให้ทีม ชนะ 4-0
แมนครับชนะ 4-0 ครับ
เขาชนะทีมเรา 4-0 เนาะ
แมนครับป๊อดมื้อนี้
ครับผม
ไปครับพี่ท้องฟ้าขาวขาวครับคุณ
ท้องฟ้าขาวไหนท้องฟ้า
ท้องฟ้าโคตรขาวเลยครับ
ขาวโบ๊ะเลยเนาะ
ขาวครับ แมนครับคุณนะครับขาว ขาวบักคักเลยครับ
ครับรู้สึกไงครับกับผลการแข่งขันกีฬานัดนี้ครับคุณเอกสิทธิ์
กำลัง
กำลังจะแปรงฟันตั้งแต่เมื่อคืนนี้ใช่ไหมครับ
ครับผม
ตกลงเมื่อ
กี่ใบดีกว่า
จบไปแล้วครับสำหรับนัดแรกบ้านโอคุดะของเรานะครับ
ตาแดงจื้อคือ
ผลออกมาก็นัดแรกเราแพ้ไปแล้วครับ 4-0 มาถึงสำหรับคนสุดท้ายผู้รักษาประตูวันนี้ครับคุณรู้สึก ยังไงบ้างครับกับการรับบทหนักในเกมแรกครับผม
หนักเติบพอดีเลย
หนักเติบ
เสียบเติบ
หนักเติบนะครับ
หนักเติบหนักเติบ
ถือว่า ผลลัพธ์ พูดไทยมันเจ็บกกลิ้นมา ถือว่าโอเคไหมครับสำหรับที่เสียไป4 ลูกครับ
โอเคครับโอเคโอเค
โอเคนะครับ เรารอ นัดต่อไปใช่ไหมครับตอนนี้
ครับผมนัดต่อไปครับ
นัดต่อไปชนะอยู่แล้วใช่ไหมครับ
ครับผม
เราชนะหรือเขาชนะครับ
อ๋อ เราเลย
โอเคครับผม ก็จบผลสรุป เท่านี้นะครับ รอลุ้นนัดต่อไปครับผม
ครับผมพี่น้องบรรยากาศครับตอนนี้กำลังจะลงครับ สู้ๆสู้ๆขอความมั่นใจเด้อ สู้ได้สู้ได้สู้เด้อ
สู้
นอนไป
ยังไม่ได้นอน
ยืนเล่นเดี๋ยวว่า
นี่ครับผม
มาของใช่ไหม เร็วๆไปจิบฟังนะวันนี้ครับ หนาว
มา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  มาไทยกันมาไทยกัน
มาลงมา มาแม่
มา
ลงมา
นั่งแล้ว
มามามา
มามา
ได้ได้
นี่เนี่ยสปอนเซอร์รักนะ
มีหนาว
เข้ามากูเด้วันนี้มาเงียบเลย
ตีกันซะ
เสียงมาวันเลย มา
มา
เลย
ฟังได้ตรงนี้
ฟัง
ไปห้องมันเลย
มา
ความสามัคคีเลย
เติมน้ำเติมน้ำ
กองเชี่ยวต้องระวังดีๆเขาเตะอ่ะด้วย ล้ม ขอบคุณท่าน เริ่มแล้วครับเริ่มแล้ว ระวังครับระวัง
หนาว เอายังไงทุ่งเพื่อนเนี่ยครับเนี่ย
ไหนครับมา
เอ็มน้ำพี่เอ็มน้ำมึงกินน้ำสิ น้ำยังเนี่ย น้ำไปริ้วเนี่ย
กินปาก
น้ำนั่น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 
บอลเสียงเลยวะ งงเลย
ฮะ
ไป บอลเท้าหุ่นวะ
ต้น ตั้งเสา
เดียวเดียวดีแล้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 ว
หนาว
ลูกเดียวหนึ่ง
น้ำไม่เบิดเลยบ่
นี่น้ำนะ
เปิดแม่หรอก
อยากให้
ครับผมครับ ครับพี่ครับ
ไปไป ครับของครับ
สวัสดีครับพี่ผมครับ
โอเคตัวแรกโอเคโอเค
ดีแล้วดีแล้วดีแล้ว
ครับ
ที่ตามติ๊กต็อก
ไอ้ผู้บอก ลูกนั้นยิงขาหลังเนี่ยยิงขาหลัง วันนี้เรียบร้อยแล้วครับแพ้ทั้งสองนัดครับผมอันนี้พากันกลับบ้านแล้วด้วยครับผม นี่ครับผมอ๋อเดี๋ยวมาถามพาให้ดอกเว้ย นี่ครับผมเก็บของข้างนอกนั่นก็เก็บของอยู่
มาถึงแก่ก็ไปกินต่อนะ
ฝนตกครับฝนก็ตกครับฝนครับผม
วันนี้ฝนตก
นี่ครับผม
ไอ้ทีมงานเขาไปนี่มัน
ฮะ
ทีมงานยอดนักสู้
กลับแล้วครับผมประเทศนี้ ไปแล้วครับ บรรยากาศครับผม ฝนตกแห้งครับ คลิปนี้ปัญญาครับผมเป็นคลิปสั้นๆไปครับผมเดี๋ยวสัมภาษณ์เบื้องแต่ละคนเป็นไงครับ หลังจากที่เตะบอลเรียบร้อยตอนนี้กำลังเดินทางกลับบ้านครับนี่นะครับไป
สู้เต็มที่แล้วครับเมื่อยครับฝนตกมาเนี่ยกันฝนไม่ตกก็ น่าจะเข้ารอบลึกอยู่ครับมีฝนตก
เป็นไงครับ ขอสัมภาษณ์นะ
สัมภาษณ์เรื่องอะไรครับ
ความรู้สึกเมื่อนี้ครับ
ความรู้สึกวันนี้เหรอ สำหรับส่วนตัวคิดว่าทีมเล่นได้บ่ โอ้ยคุกี้เขาว่า
โอ้โหธรรมดาเลย
สำหรับวันนี้ก็บ่ค่อยพอใจลูกทีมเท่าไรลูกทีมมาลองกองแกงขาองขาอ่อนหลายโพด เตะบ่เหมือนซ้อมมาลูกสูตรกับบ่ได้ใช้บ่มีขี้หมาขี้แตดอะไรเลย นั่นแหละ ยายพ่อ
เป็นไงนะมันตามความรู้สึกไหม
ความรู้สึกตอนนี้หนาวครับ เมื่อย อยากนอนฮะ โอ้มื่อนี้ม่วนนะครับกองเสียกับลายเลย
ไอ้สัมภาษณ์นะเป็นไงนะครับมัน
เมาอีกแล้ว เมาอีกแล้ว
สัมภาษณ์นะครับเป็นไงนะครับ
ครับผม
เป็นไงนะ
ก็ดีอยู่ครับ ใกล้ใกล้เกินไป
เห็นแต่ดัง
ฟิตครับผมฟิต
กางเกงครับเป็นไงนะครับ
คีโพ
มันดีครับแต่ว่าขั้นขยันเขาตัวใหญ่ก็นี่สู้เขาได้อยู่เขาตัวใหญ่พุ่น
เดี๋ยวไปกินนมอีกแล้วเนาะ
ฮะ
ไม่กินนม
ว่ากินอยู่
นมหนัง
นมหนัง
สัมภาษณ์นะครับเป็นไงนะ
ฮะ
สัมภาษณ์นะครับมัน
โอ้ เอเลียครับ ใจยังเครียด เมื่อยครับ <laughs> ถือยิ่งมาสั่น
เรียบร้อยครับผมพี่น้อง ตอนนี้ก็พากันนั่งรถกลับบ้านอีกประมาณ2 ชั่วโมงครับ มาบักย่างไกลเลย เดี๋ยวเรา
เอานี่แหละครับผมพี่น้องคลิปนี้ก็เป็นคลิป มาแข่งงานบอลนะครับผมอยู่ที่สื่อนะครับยูสื่อนะครับผมพี่น้อง ก็เป็นคลิปที่สิบ่ค่อยสมบูรณ์ปานใดนะครับผมพี่น้องก็ มันก็ถึงฝนตกแน่ถึงอีหยังแน่หลายๆอย่างนะครับผมพี่น้องมันเลยบ่ถ่ายบ่ได้เต็มที่นะครับ ก็ให้พี่น้องได้เบิ่งเป็นช่วงบางช่วงบางตอนแค่นั้นเองนะครับผมพี่น้องก็เป็นคลิปนี้ก็ ถ้ามีโอกาสได้ไปแข่งอีกงานใหม่ก็จะถ่ายให้มันได้ดีกว่านี้นะครับผมพี่น้อง อันนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆเป็นคลิปให้เบิ่งซื่อๆนะครับผมว่าการเป็นอยู่ของ คนไทยในญี่ปุ่นเขาเป็นจังไดนะครับผมพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็สิเอาไว้ส่ำนี้แล้วนะครับผมเอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อครับ ขอโทษหลายๆนะครับผมที่คลิปมันบ่สมบูรณ์แบบเท่าใดนะครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมนำเด้อครับพี่น้อง เพื่อมีโอกาสได้ไปหน้าๆเดี๋ยวสิถ่ายมาให้เบิ่งให้มันได้สมบูรณ์กว่านี้นะครับผม เอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ